สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราพามาดูอะไหล่ของ เครื่องตัดหญ้าเคียวริสึสองหกครับ ตัวนี้เป็นสายอ่อน ก็เป็นคาร์บูเรเตอร์ทรงสามัญประจำบ้านนั่นแหละครับ เป็นวาโบล อันนี้ก็เป็นกรองแบบกรองแบบยังดีๆอยู่เลย คาบูตัวเนี้ยเราเปลี่ยนชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์แน่นอนครับ เราจะเปลี่ยน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องที่มาครับ ฝาครอบกรองก็อย่างที่เห็นไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างน็อตก็ดูดีครับ เป็นสีทอง เป็นซิงค์ทองอยู่เลยนะครับ ลูกยางครับ ลูกยางตัวนี้เริ่มเริ่มสงสัยแล้วทำไมมันนิ่ม ปกติเราได้เคียวมาเราต้องเปลี่ยนลูกยางหมดเลยเพราะมันแข็ง สายน้ำมันก็ดูก็เท่าๆนั้นนะครับ แต่มาถึงตรงนี้ครับ เจ้าตัวนี้ เห็นไหมมันเหลืองๆอัมพันอัมพัน มันเป็นของแท้นะครับ มันเป็นวาโบลเจแปนเห็นไหมครับ โดยปกติเนี่ยเครื่องตัดหญ้าทั่วๆไปที่เราเจอแล้วก็สายประมาณเนี้ย มันจะต้องเหลืองๆเข้มๆดำๆนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ครับ หมายถึงกรองกรองที่มันแช่อยู่ในถังนะครับ เห็นไหมครับ มันจะ มันสะอาดเกินไปอ่ะ สะอาดเกินไป เดี๋ยวผมจะลองเอามาเป่าไอ้คราบเหลืองๆนี้ออกก่อนนะครับ ดูซิว่าข้างในมันเนี่ย มันจะเป็นสีอะไรนะครับ เมื่อเป่าออกแล้วเห็นไหมครับ สีมันออกจะเรียกว่าขาวจั๊วะเลยก็ก็ก็ไม่เต็มปากครับ ออกเหลืองๆนิดๆนะครับ ถ้าวิเคราะห์ตรงนี้คาดว่าเครื่องตัวนี้ใช้มานิดเดียวนะครับ ซึ่งมันเป็นของตัวนี้ครับ เป็นสายอ่อน ยี่สิบหกซีซี ดูน็อตท่อ ดูท่อไอเสีย ดูกลวยไอเสีย ดูน็อตข้างๆ ดูสภาพโดยรวมแล้ว ผมว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งยาว จนสายน้ำมันมันเหลืองนะครับ เราใส่คาร์บูเรเตอร์แล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เจ้าสองหกสายอ่อนตัวนี้เสียดายนิดเดียวครับ ประกับนอกประกับในและน็อตจับหัวเกียร์ไม่มีมาเป็นหน้าที่ของเราครับ เดี๋ยวสำเร็จแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหน